ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งน้ำมันก๊าด ด้วยพลังฝ่ามือมือหน้าไม้เหล่านั้นล้วนพากันนั่งยองลงหลบเลี่ยงจากพลังฝ่ามือเหล่านั้น รอจนพลังฝ่ามือเหล่านั้นสลายไปแล้วพวกเขาก็ยกหน้าไม้ขึ้นมาพร้อมกันใหม่อีกครั้ง เป็นเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนของทุกพรรคได้รับความเสียหายแสนสาหัสโมโหจนแทบจะกระอักเลือด ลมปราณมีจำกัดแม้ว่าจะเป็นคนที่เก่งกาจเพียงใดก็ไม่สามารถสิ้นเปลืองพลังเป็นเวลานานเช่นนี้ได้ บวกกับระยะห่างที่อยู่ไกลเกินไปกำลังภายในของพวกเขาตีขึ้นไปถึงหน้าผาก็สูญสลายไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไอ้เวรพวกนี้คิดว่ามีหน้าไม้ร้ายๆเหล่านี้รวมทั้งข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วจะสามารถทำให้พวกเราทาออยได้งั้นหรือถุย ทุกคนแบ่งกลุ่มใช้กำลังภายในแบ่งกันโจมตีหน้าไม้เหล่านั้นแล้วขึ้นหน้าผาไปฆ่านางปีศาจนั่นพร้อมกัน ได้พวกเราสองสามคนเริ่มก่อน พรรคต่างๆเพิ่งจะหารือกันเสร็จยังไม่ทันรอให้กำลังภายในโจมตีขึ้นไปถึงบนหน้าผา คนบนหน้าผากลับเทผงสีแดงเป็นถังๆลงมาแล้ว ทุกคนคิดว่ามีพิษจึงต่างพากันหลีกเลี่ยงแต่กลับคิดไม่ถึงว่าผงสีแดงเหล่านี้ไม่ใช่ของอื่นใด แต่เป็นผงพริกป่น ฮัดชิว เสียงจามดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นก็ตามด้วยเสียงร้องอันน่าอนาถทันที ตาของข้าตาของข้ามองไม่เห็นแล้วนี่เป็นผงพริกป่นดวงตาของข้าคงจะไม่บอดหรอกนะแสบมากเจ็บปวดมาก ฉึบฉึบฉึบ ช่วยช่วงเวลาว่างคนบนหน้าผาก็ยิงหน้าไม้พร้อมกันอีกครั้ง คนเบื้องล่างหลบหลีกไม่ทันคนที่มีวิทยายุทธสูงส่งมากมายก็ถูกธนูไม้ไผ่ทำร้ายไปด้วยบ้างตายบ้างบาดเจ็บ ไปหลี่เฉิงสร้างกวนชิงและคนอื่นๆปิดตัดมูกปากไว้ล่วงหน้าแล้วหลบพ้นไปอย่างหวุดหวิด มองไปเบื้องล่างที่มีศพมากขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกโมโหมาก สร้างกวนชิงระเบิดเสียงตะโกนเทียนกังสามสิบหกตนตั้งค่ายกล เทียนกังสามสิบหกตนออกมาอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยพร้อมเพรียงในพริบตาในมือของแต่ละคนถือโซ่เหล็กที่ใหญ่เท่ากับปากชามซ้อนกันขึ้นมาเหมือนดั่งพีระมิดเช่นนั้น ปังปังปัง โซ่เหล็กตีกระทบไปบนหน้าผาพวกเขาคิดจะใช้โซ่เหล็กในการปีนขึ้นมาที่หน้าผา และเมื่อดูจากลักษณะค่ายกลของพวกเขาเรียกได้ว่ามีทั้งการรุกและรับ ทางหนึ่งโจมตีทางหนึ่งเฝ้าระวัง เมื่อพลังแห่งเทียนกังปล่อยออกมาทั้งสามสิบหกคนก็ก่อตัวเป็นเกราะกำบังล่องหน ผงยาพิษหน้าไม้เหล่านั้นล้วนไม่สามารถทำร้ายพวกเขาได้แม้แต่น้อย ทั้งสามสิบหกคนนี้มีความว่องไวมาก ชั่วพริบตาเดียวก็ปีนขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้ว แค่ให้เวลาพวกเขาอีกหน่อยพวกเขาก็จะสามารถปีนขึ้นมาที่หน้าผาได้อย่างแน่นอน ยังไม่ทันที่ชิงเฟิงเจียงเสวียและคนอื่นๆจะดีใจก็ต้องเตรียมพร้อมรบต่อทุกเมื่อด้วยสีหน้าจริงจัง กู้ชูหนวนตบมือจากนั้นก็มีคนขนสิ่งของเป็นถังๆเข้ามาทันที เมื่อชิงเฟิงได้กลิ่นก็อุทานออกมาเสียงหนึ่งนี่คือน้ำมันก๊าซ อืมก่อนหน้านี้ไม่นานข้าบังเอิญพบสิ่งของมากมายอยู่ด้านหลังภูเขาหัวสุนัขจึงถือโอกาสใช้ประโยชน์สักหน่อย นางอยู่ที่นี่เพียงสิบเอ็ดวันก็สามารถสังเกตเห็นของดีๆมากมายขนาดนี้ได้ แต่พวกเขาอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วกลับไม่ได้สังเกตเห็นอะไรเลย ไม่รู้ควรจะบอกว่าพวกเขาโง่เกินไป หรือจะบอกว่าผู้หญิงตรงหน้าผู้นี้เก่งกาจเกินไป บนตัวของนางพวกเขาเห็นท่าทางของนายท่านในขณะที่อยู่ในสนามรบ น้ำมันก๊าซแต่ละถังเทลงไป คนด้านล่างก็ยังคิดว่าเป็นพริกอีกแต่ละคนปิดปากปิดจมูก คิดไม่ถึงว่าที่เทลงมากลับเป็นน้ำ ไม่ไม่ใช่น้ำแต่เป็นน้ำมัน สร้างกวนชิงตะโกนขึ้นมาด้วยความตกใจคำหนึ่งเป็นน้ำมันก๊าซทุกคนระวัง เขาจะพูดเร็วเพียงใดก็ไม่ทันแล้ว คนด้านบนโยนคบเพลิงลงมาทีละอันและเพราะว่าดวงตาของคนด้านล่างเลอะผงพริกป่นจนตอนนี้ก็ยังลืมไม่ขึ้นอยากจะออกไปก็ออกไปไม่ได้ ไฟโดนน้ำมันก๊าซก็ลุกโชนขึ้นมาในพริบตา คนส่วนใหญ่ของพรรคต่างๆที่เตรียมพร้อมมาสังหารกู้ชูหนวนด้วยความห้าวหาญล้วนเลอะเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำมันก๊าซกลายเป็นมนุษย์ไฟในพริบตากลิ้งอยู่ที่พื้นไม่หยุด ภาพนั้นใช้คำว่าน่าอนาถจนทนมองไม่ได้มาเปรียบเปรยก็ไม่เกินไป สร้างกวนชิงไปลีเฉิงและคนอื่นคนอื่นก็ถูกไฟเผาเช่นกันแต่พวกเขาวิทยายุทธลึกล้ำบวกกับการอยู่ห่างไกลออกไปหลังจากที่ถอดเสื้อผ้าออกได้ทันเวลาแม้ว่าจะไม่ได้ถูกเผาจนตายทั้งเป็นแต่บนตัวก็ถูกเผาไม่ได้รับบาดเจ็บแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งศูนย์แปดสองไม่รู้จักประมาณตัว พลังแห่งเทียนกังกลัวไฟ ไฟที่ลุกโชนแผดเผาพลังแห่งเทียนกังค่ายกลเทียนกังสามสิบหกตนก็ถูกทำลาย ไม่ง่ายที่ทั้งสามสิบหกคนปีนจนเกือบถึงหน้าผาและเผชิญกับหายนะเป็นกลุ่มแรกถูกเผาตายไปทั้งเป็นตรงนั้นแม้แต่ซากศพก็ไม่เหลือไว้แล้ว สร้างกวนชิงโกรธจะนอกจะระเบิด ฉึบฉึบฉึบ หน้าไม้ยังไม่หยุดยิง สร้างกวนชิงบันดาลโทสะพุ่งขึ้นไปโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นลูกศิษย์ไม่กี่คนของตระกูลสร้างกวนต่างพากันขวางกั้นไว้ ผู้อาวุโสมีชีวิตอยู่ก็ยังมีความหวังไม่ต้องกลัวความหวังจะมอดพวกเราถอยก่อนเถอะขอรับหลังจากนี้ค่อยหารือหาวิธีการที่จะต่อกรกับพวกเขาอีกครั้ง เมื่อไปหลี่เฉิงเห็นว่าไม่มีความหวังที่จะปีนขึ้นไปบนหน้าผาเพื่อจัดการกู้ชูหนวนได้แล้ว จึงนำคนถอยออกไปก่อน พรรคอื่นๆก็หนีตายกันอย่างสะบักสะบอม ไม่ว่าสร้างกวนชิงจะไม่เต็มใจอย่างไรก็ทำได้เพียงถอยไปก่อนแล้ว หากไม่ถอยก็คงจะบาดเจ็บล้มตายสาหัสยิ่งกว่านี้ พริบตาเดียวแต่ละพรรคที่มากันอย่างเอิกเกริกที่ตายก็ตายที่หนีก็หนีที่เหลือก็ร้องโหยหวนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ที่พื้น ชิงเฟิงตบหน้าขาแม่นางมู่ท่านเก่งกาจยิ่งนักทำให้พวกเขาวิ่งหนีไปได้อย่างง่ายดายเพียงนี้ข้ายังคิดว่าพวกเราจะต้องทำสงครามเลือดและซะอีกหน้า เจียงเสวียและคนอื่นๆก็เลื่อมใสอย่างอดไม่ได้ แต่สีหน้าของกู้ชูหนวนกลับไม่มีร่องรอยของความดีใจสักนิดกลับยังเป็นกังวลอย่างหนักอีก ครั้งนี้พวกเขาประมาทจึงเสียเปรียบเสียหายสาหัสจนน่าอนาถรอตอนที่มาโจมตีครั้งหน้า ก็กลัวเพียงแค่จะหลอกได้ไม่ง่ายขนาดนั้นแล้ว ข้าจะรีบบอกให้คนไปทำธนูไม้ไผ่น้ำมันก๊าซและของอื่นๆอีกเดี๋ยวนี้ขอรับ ไม่มีประโยชน์วิธีเดียวกันสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียว เช่นนั้นจะทำอย่างไรหรือว่าจะต้องใช้ร่างกายทำสงครามเลือดกับพวกเขาจนถึงที่สุดแล้วหรือ จะทำอย่างไรได้ข้าศึกมาก็ใช้ขุนศึกรับมืออุทกภัยมาก็ใช้ดินป้องกันฝ่ายตรงข้ามมาเช่นไรก็รับมือเช่นนั้นไงล่ะ กู้ชูหนวนกลอกตาขาวกุมบาดแผลที่หน้าอกให้คนเข็นนางไปพักผ่อนในสถานที่ที่ร่มเย็น หนึ่งวัน สองวัน แล้วก็ผ่านไปเป็นเวลาสามวันแล้ว แต่ละพรรคไม่ได้มาโจมตี คนที่ส่งออกไปสืบหาเย่จิงหานก็ไม่มีข่าวดีกลับมา เสบียงที่ภูเขาหัวสุนัขยังสามารถจุนเจือได้อีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่พวกเขาไม่มีทางถอยแล้ว ช่วงเย็นวันที่สามทุกพรรคโจมตีเข้ามาอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาพากำลังพลมามากกว่าครั้งแรกเยอะมาก และ คนส่วนใหญ่ในนั้นก็ล้วนนำโล่มาด้วยคงจะกลัวว่าพวกเขาจะใช้หน้าไม้ยิงอีก พวกเขามีอาวุธครบมือ บนใบหน้าบนศีรษะล้วนคลุมด้วยชุดผ้าเผยเพียงดวงตาคู่หนึ่งออกมาเท่านั้นในมือยังถือร่มอีกด้วย และยังใช้มือมาปิดบังที่ดวงตาอยู่บ่อยๆอีก นางปีศาจ หากเจ้ายอมแพ้แต่โดยดีพวกเราก็ยังจะสามารถพิจารณาลงโทษสถานเบาได้ไม่เช่นนั้นวันนี้ก็คือวันตายของเจ้า กู้ชูหนวนนั่งแค่หูอยู่บนรถเข็นกล่าวขึ้นมาด้วยความรำคาญว่าคำพูดนี้ข้าฟังมาเยอะแล้วขอของใหม่ๆหน่อยไม่ได้หรือไง จุดไฟ คำว่าจุดไฟหนึ่งคำพักใหญ่ทุกพักขนกองฟืนมากองหนึ่งแล้วจุดไฟเผา พวกเขาต้องการใช้ควันทำให้คนที่อยู่บนหน้าผามองเห็นไม่ชัดยิงธนูไม่ได้ไม่มีทางเตรียมเทน้ำมันก๊าซและอื่นๆได้แล้วจึงฉวยโอกาสปีนขึ้นมาบนหน้าผา กู้ชูหนวนหัวเราะเยาะเย้ยเสียงหนึ่งกล่าวเสียงดังหากตอนนี้พวกเจ้าจะหันหลังกลับไปบางทีอาจจะสามารถรักษาชีวิตไว้ได้ หน้าขันเย่จิงหานไม่อยู่อาศัยแค่พวกเจ้าก็สามารถหยุดพวกเราได้เช่นนั้นหรือ หมอกควันมากขึ้นเรื่อยๆ กู้ชูหนวนไม่ได้หยุดยั้ง แต่ปล่อยให้พวกเขาสร้างควันต่อไปเรื่อยๆไม่ช้าหมอกควันก็อบอวลไปทั้งภูเขาทั้งสองฝ่ายไม่ว่าใครก็มองใครไม่ชัดเจน ไปหลี่เฉิงมักจะรู้สึกว่ามีตรงไหนผิดปกติอยู่เสมอ สร้างกวงชิงถูกนางเปลื้องผ้าเทียนกังสามสิบหกตนก็ตายอย่างน่าสังเวชในเงื้อมือของกู้ชูหนวนอบอุ้มความโกรธแค้นไว้เต็มอก แม้จะรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยปกตินักแต่คิดได้ว่านางเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง อีกทั้งฝ่ายตรงข้ามมีน้อยฝ่ายตัวเองมีคนเยอะไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้จึงไม่ได้ใส่ใจ วันนี้ไม่ว่าจะต้องเสียอะไรไปข้าก็จะต้องฆ่านางปีศาจนั่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งศูนย์แปดสาม ชนะ กู้ชูหนวนสบายยอกสบายใจมุมปากแฝงไปด้วยความเย้ยหยัน ชิงเฟิงเจียงเสวียร้อนใจจนทนไม่ไหว แม่นางมู่หมอกควันมากเกินไปแล้วหากว่าถูกพวกเขาโจมตีขึ้นมาก็จะสายไปแล้วพวกเราควรจะตอบโต้กลับหรือไม่ รีบร้อนอะไรหน้าผาบอกว่าจะสูงก็ไม่สูงบอกว่าต่ำก็ไม่ต่ำพวกเขาคิดจะปีนขึ้นมายังต้องใช้เวลา แต่ว่า รอให้พวกเขาปีนขึ้นมาก็จะสายไปแล้ว ไม่ใช่ว่ายังมีของล้ำค่าพวกนั้นอยู่เหรอกู้ชูหนวนชี้ไปที่ตะกร้าลูกบอลเล็กๆสองใบที่อยู่ด้านข้าง ชิงเฟิงเจียงเสวียต่างขมวดคิ้ว พวกเขาไม่รู้ว่าลูกบอลเล็กๆเหล่านั้นใช้ทำอะไรรู้เพียงแค่กู้ชูหนวนทำลูกบอลเล็กๆเหล่านั้นมาตลอด ทำติดต่อกันมาหลายวัน เพื่อทำลูกบอลเล็กๆเหล่านั้นนางเหนื่อยล้าจนเกินไปอาการบาดเจ็บบนตัวของนางก็ไม่ดีขึ้น ไม่ว่าลูกบอลเล็กๆนั่นจะเป็นอาวุธแบบไหน อยู่ภายใต้เงื้อมือของยอดฝีมือของพรรคต่างๆทั่วโลกก็ไร้ประโยชน์ พวกเขาร้อนใจ แต่บังเอิญกู้ชูหนวนกลับไม่ร้อนใจเลยสักนิดกลับยังดื่มชาและหาวอย่างสบายใจอีก ท่าทางที่น่าต่อยนี่เหมือนพระชายาของพวกเขาเป็นที่สุด แม่นางมู่เวลากับขันหากว่ายังไม่ตอบโต้กลับก็จะสายไปแล้ว เย่จิงหานไม่สอนพวกเจ้าว่าเวลาเจอปัญหาจะต้องสงบนิ่งจัดการปัญหาด้วยความสุขุมหรือ นี่เวลาอะไรแล้วแม่นางมู่อย่าล้อเล่นอีกเลยขอรับ กู้ชูหนวนมองดูสีของท้องฟ้าแวบหนึ่งหลับตาฮัมเพลงเบาๆเสพสุขไปกับการอาบแดด ลักษณะท่าทางเช่นนี้ไม่ต้องเอ่ยถึงว่าชิงเฟิงเจียงเสวียจะร้อนรนกระวนกระวายองครักษ์ลับคนอื่นๆก็ร้อนรนจนหัวหมุนเช่นกัน ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมผู้นำทั้งสองถึงได้ฟังคำสั่งของนาง ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วเจียงเสวียรอไม่ไหวอีกต่อไป ฉีกมิติเวลามาถึงทวีปปิงหลิงพวกเขาทุ่มเทมามากมายเกินไปแล้ว เดิมทีนายท่านก็นำกำลังคนมาไม่เพียงพอพวกเขาเป็นลูกน้องทั้งหมดของนายท่านที่อยู่ในทวีปปิงหลิงหากว่าพวกเขาตายหมดนายท่านก็ เจียงเสวียกัดฟันพูดว่าแม่นางมู่ในเมื่อท่านไม่สามารถจะหยุดยั้งพวกเขาได้ก็ปล่อยให้พวกเราทำเถอะ องครักษ์ลับทั้งหมดฟังสัญญาณคำสั่งข้า รีบร้อนอะไรข้าบอกว่าข้าไม่มีวิธีหรือดูความอดทนเช่นนี้ของเจ้าไม่รู้จริงๆว่าอนาคตจะมีผู้หญิงคนไหนที่จะกล้าแต่งงานกับเจ้าบ้าง กู้ชูหนวนนั่งตัวตรงกล่าวสั่งการไปทางคนด้านหลังจำตำแหน่งที่ข้าบอกกับพวกเจ้าได้หรือไม่ประเดี๋ยวเล็งให้แม่นยำแล้วโยนสิ่งของเหล่านี้ล้ำค่ามากเชียวนะ ขอรับ องครักษ์ลับยืนออกมาแถวหนึ่งหยิบลูกบอลเล็กๆโยนลงไปเบื้องล่างอย่างรุนแรง ลูกบอลเล็กๆตกลงพื้นเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นแม้แต่พื้นดินก็สั่นสะเทือนสองสามครั้งแล้ว ฟืด คนด้านบนหน้าผาล้วนอึ้งตาค้างไปแล้ว พลานุภาพแข็งแกร่งจริงๆนี่เป็นอาวุธลับอะไร ทำไมการทำลายล้างถึงได้ร้ายกาจขนาดนี้ ปังปังปัง จากที่โยนลูกบอลเล็กลงไปเบื้องล่างก็เป็นเสียงร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นพื้นดินก็สั่นสะเทือนมากยิ่งขึ้น คนที่โยนลูกบอลอึ้งตาค้างล้วนลืมที่จะโยนลูกบอลลงไปแล้ว กู้ชูหนวนกลอกตาขาวอึ้งทำอะไรอยู่ยังไม่รีบโยนอีกจะรอให้พวกเขาปีนขึ้นมาก่อนหรือไง ขอรับขอรับ ปังปังปัง เสียงระเบิดเบื้องล่างดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นดินระเบิดลอยขึ้นมาด้านบน ชิงเฟิงกลืนน้ำลายกลิ่นคาวเลือดรุนแรงขนาดนี้เขาไม่กล้าคิดเลยจริงๆว่าเบื้องล่างจะมีคนตายไปมากมายเพียงใด เจียงเสวียสีหน้าซีดขาวข้างลุ่นเป็นเสียงร้องอันน่าสังเวชของเหล่าลูกศิษย์ของแต่ละพรรคดังก้องอยู่ อาวุธลับประเภทนี้ พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่เคยเห็นมาก่อน หากว่าใช้ในสนามรบเช่นนั้นยังจะต้องทำศึกอีกหรือ กู้ชูหนวนกล่าวว่าประหยัดหน่อยของล้ำค่านี้หายากมากทั้งหมดก็มีแค่นี้ ชิงเฟิงกล่าวเสียงสั่นแม่นางมู่อาวุธลับชนิดนี้ท่านทำขึ้นมาอย่างไรสอนข้าได้หรือไม่ข้าจะให้คนไปทำไว้มากๆทำไม่ได้วัสดุมีจำกัดวัสดุของทั้งภูเขาหัวสุนัขข้าก็ใช้ไปหมดแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งศูนย์แปดสี่หาพบแล้ว ท่านต้องการวัสดุอะไรไม่งั้นท่านก็เขียนชื่อวัสดุกับขั้นตอนการทำออกมาเหมือนก่อนหน้านี้ก็ได้ขอรับหลังจากนั้นข้าก็จะให้คน ชิงเฟิงพูดยังไม่ทันจบเจียงเสวียก็พยายามดึงแขนเสื้อของเขาแล้ว ไม่รู้จริงๆว่าควรจะว่าชิงเฟิงว่าอะไรดีแล้ว อาวุธลับชนิดนี้พลังทำลายล้างแข็งแกร่งขนาดนี้ คนโดยทั่วไปจะเขียนวิธีการทำออกมาได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะอยากได้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำเช่นนี้จะทำให้คนอื่นเขาเกิดความรำคาญเท่านั้น แม่นางมู่สามารถสอนให้พวกเขาประดิษฐ์หน้าไม้ที่ยิงได้ทีละเก้าอันได้ก็ไม่เลวแล้ว ชิงเฟิงมองดูเจียงเสวียที่ขยิบตาให้เขาไม่หยุดแวบหนึ่งตอนนี้จึงตระหนักขึ้นมาได้ ขออภัยข้าล่วงเกินแล้ว ไม่เป็นไรกู้ชูหนวนกล่าวเบาๆสมัยโบราณไม่มีดินระเบิดแม้ว่าดินระเบิดนี้นางจะทำขึ้นมาช่วยๆภายในสภาวะคับขันแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่คนทำจะสามารถต้านทานได้ ดินระเบิดนี้ทำออกมาง่ายๆซะที่ไหนกัน อย่างแรกวัสดุหายาก อย่างที่สองการทำซับซ้อน นางทำตั้งนานขนาดนั้นก็เพิ่งจะทำได้แค่นิดเดียว แม่นางมู่ผู้นำทั้งสองคนของแต่ละพรรคล้วนวิ่งหนีไปกันหมดแล้วองครักษ์ลับมีอารมณ์ความรู้สึกตื่นเต้นมีความเคารพต่อกู้ชูหนวนมากขึ้นเรื่อยๆมือหน้าไม้พร้อมซุ่มโจมตีดีแล้วหรือ รายงานแม่นางมู่ตามคำแนะนำของท่านทั้งหมดซุ่มโจมตีเป็นอย่างดีแล้วรอแค่พวกเขาล่าถอยออกไปขอรับ ไม่นานที่ไกลๆก็มีเสียงร้องโอดครวญอย่างน่าอนาถดังขึ้นอีกทีละเสียง และหมอกควันเบื้องล่างหน้าผาก็สลายไปพอประมาณแล้ว มองจากด้านบนพวกเขาสามารถเห็นหลุมลึกๆแต่ละหลุมที่พื้นดินถูกระเบิดได้อย่างชัดเจน ทั่วทุกหนแห่งล้วนเป็นแขนขาที่หลุดขาด ซากศพแต่ละศพถูกระเบิดเป็นชิ้นๆเศษเสี้ยวดูไม่ออกโดยสิ้นเชิงว่าเป็นใคร มีบางคนที่ยังไม่ตายโอบกอดร่างกายพิการและคร่ำครวญอยู่ แข็งแกร่งมาก แค่ลูกบอลเล็กๆแค่นี้คิดไม่ถึงว่าจะสามารถระเบิดโล่ได้ชิงเฟิงสูดหายใจด้วยความตกใจ ในสถานที่ไกลๆองครักษ์ผู้หนึ่งวิ่งเข้ามาด้วยความรีบร้อนบนใบหน้าแขวนไปด้วยรอยยิ้มแห่งความดีใจ แม่นางมู่ทุกพักถูกพวกเราซุ่มโจมตีบาดเจ็บล้มตายแสนสาหัสนอกจากบางคนที่หนีออกไปได้คนอื่นๆล้วนถูกพวกเราลอบสังหารได้แล้วขอรับ แม่นางมู่ยอดเยี่ยมมาก แม่นางมู่ยอดเยี่ยมมาก ภูเขาหัวสุนัขล้วนเป็นเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขเหล่าองครักษ์ลับ ทว่ากู้ชูหนวนสักนิดเดียวก็กลับดีใจไม่ขึ้นให้พวกเขาถอนทัพออกไปเดี๋ยวนี้ ทุกคนไม่เข้าใจ ไม่ง่ายกว่าพวกเขาจะตีให้พรรคทุกพรรคเหล่านั้นแตกพ่ายไปได้ทำไมต้องให้พวกเขาถอนทัพออกไปด้วย นายท่านของพวกเขาก็มีเบาะแสไม่แน่นอนหากว่าพวกเขาถอนทัพออกไปแล้วแต่เจ้านายกลับมาแล้วจะทำอย่างไร กู้ชูหนวนกล่าวอย่างเคร่งขรึม พวกเขาโจมตีมาสองครั้งทั้งสองครั้งล้วนเสียหายยับเยินเป็นไปไม่ได้ที่คนของตระกูลใหญ่ไม่กี่ตระกูลนั่นจะนิ่งนอนใจประมุขพรรคใหญ่ๆเหล่านั้นก็ไม่สามารถเพิกเฉยได้รอจนพวกเขามาอีกครั้งก็เป็นการทุ่มเทพลังทั้งหมดของพรรคต่างๆทั่วทั้งโลกแล้ว กลัวอะไรพวกเรามีลูกบอลเหล็ก บอกให้เจ้าใช้ประหยัดประหยัดหน่อยใช้น้อยๆหน่อยเจ้าดูสิลูกบอลเหล็กยังมีอีกมากน้อยเท่าไหร่ ยังมีอีกห้าลูก ห้าลูกจะค้ำยันโลกได้เหรอ พวกเราจะไปทำเดี๋ยวนี้ได้หรือไม่ เวลาสถานที่คนยึดครองอะไรไม่ได้สักอย่างทำกับผีอะไรล่ะรีบเก็บของถอนทัพจากที่มั่นจะได้ไม่ต้องทิ้งชีวิตน้อยๆนี่ไว้ แม่นางมู่ไม่มีวิธีจะต้านทานได้แล้วจริงๆหรือ ข้าไม่ใช่เทพเซียนสักหน่อยแม้ว่าข้าจะเป็นเทพเซียนคนมากมายขนาดนั้นแต่ละคนถมน้ำลายข้าก็สามารถจมน้ำตายได้ แต่ว่าพวกเราไม่มีทางถอยแล้ว เย่จิงหานเลือกที่นี่เป็นฐานที่มั่นเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีทางถอยทางอื่น ก็ไม่มีทางถอยแล้วนี่นา นายท่านไม่เคยบอกมาก่อนว่าที่นี่ยังมีเส้นทางที่สองอีกเป็นทางไปได้อีก นอกจากจะลงไปจากหน้าผาออกจากภูเขาลูกนี้ไป แต่ทางออกจากภูเขาถูกพวกเขาสกัดกั้นปิดตายไว้นานแล้ว ออกไปไม่ได้โดยสิ้นเชิง ผู้นำหานายท่านพบแล้วขอรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งศูนย์แปดห้าค่ายกลส่ง เย่จิงหานกลับมาแล้วขณะที่กลับก็ได้รับบาดเจ็บมาไม่น้อยกู้ชูหนวนสามารถสัมผัสได้ชัดเจนว่าลมปราณของเขาอ่อนแอยืนหยัดอยู่ได้ด้วยเพียงอึดใจเดียวเท่านั้น เซียวอยู่เซวินก็ฟื้นแล้วอาการบาดเจ็บของเขาสาหัสมากขาขวาของเขาถูกค้อนเหล็กขนาดใหญ่ตีจนหักอีกครั้งตอนนี้นั่งอยู่บนรถเข็น กู้ชูหนวนได้รับบาดเจ็บน้อยใหญ่ไปทั้งร่างกายเจ็บปวดจนนางไม่มีทางจะลุกยืนได้ทำได้เพียงนั่งบนรถเข็นเท่านั้น ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งทุกคนนั่งอยู่บนรถเข็นมองหน้ากัน ฉากนี้เป็นความปวดร้าวใจที่อธิบายออกมาไม่ได้ สำหรับการต่อสู้ระหว่างเย่จิงหานและเวินเซาหยีที่สู้กันมาหลายวันหลายคืนจุดจบเป็นอย่างไรที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเย่จิงหานไม่ได้เอ่ยถึงสักคำและราวกับว่าไม่อยากจะเอ่ยถึงด้วย ทุกคนก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายอีก สีหน้าของเย่จิงหานซีดขาวแต่กลับพูดอย่างมีพลังในการโน้มน้าวใจกับเซียวอยู่เซวินว่าเวินเซาหยีอยู่ที่นี่ ข้าจะส่งเจ้ากลับไปที่แคว้นเย่ก่อน ร่างกายของเซียวอยู่เซวินนั่งกึ่งพิงอยู่ตรงที่เท้าแขนของรถเข็นอยากจะยืดอกนั่งตัวตรงแต่ก็ไม่สามารถนั่งตัวตรงได้ ได้ยินคำพูดของเย่จิงหานเขาเงยหน้าขึ้นทันทีกล่าวอย่างหนักแน่นว่าข้าไม่ไปหรอก วิญญาณของอาหนวนข้าจะรวบรวมเองเจ้าทำลายล้างเผ่าเทียนเฟินเวินเซาหยีจะไม่ปล่อยเจ้าไป เซียวอยู่เซวินจะไม่รู้ได้อย่างไรเวินเซาหยีจะไม่ปล่อยเขาไป หากว่าอยู่ที่แคว้นเย่เขายังจะคิดหาวิธีทำลายล้างอำนาจทุกสิ่งอย่างของเวินเซาหยีไปได้อีกครั้ง แต่อยู่ที่นี่ ที่นี่ทุกหนแห่งเต็มไปด้วยกองกำลังของเวินเซาหยีสำหรับเขาแล้วก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบมากเกินไป ก่อนหน้านี้ เป้าหมายที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือการรวบรวมวิญญาณหาไอ้ชั่วซือคงแล้วล้างแค้นซะแต่ตอนนี้ เซียวอยู่เซวินชำเลืองมองไปทางกู้ชูหนวน ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ผู้หญิงคนนี้เดินเข้าไปในก้นบึ้งหัวใจและกลายเป็นคนที่เขาห่วงใย นางอยู่ที่นี่เขาก็ยิ่งจากไปไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นหากว่ากลับไปที่แคว้นเย่จะง่ายขนาดนั้นได้ที่ไหนเวินเซาหยีจะไม่วางกับดักระหว่างทางก็แปลกแล้ว ไม่จำเป็นต้องสนใจข้าเซียวอยู่เซวินตอบอย่างเย็นชา กู้ชูหนวนหาวหนึ่งทีดวงตาสีขาวดำที่แยกกันอย่างชัดเจนเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอยน่าจะเพราะไม่ได้พักผ่อนให้ดีๆมาหลายวันพวกท่านหารือกันเสร็จหรือยังหากยังไม่รีบตัดสินใจพักทุกพักก็จะโจมตีมาแล้ว ถอนทัพ เย่จิงหานเค้นประโยคหนึ่งออกมาจากซอกฟัน ทุกคนเตรียมพร้อมเดินทางแค่รอคำสั่งจากเขา เมื่อได้ยินคำพูดของเขาในเวลานี้เหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาก็ต่างพากันช่วยพวกเขาเข็นรถเข็นมาถึงป่าไม้ทางด้านตะวันตกของภูเขาหัวสุนัข ที่นี่ว่างเปล่าไม่มีแม้แต่ร่องรอยของการเฝ้าระวังสักนิด ทุกคนกังวลใจเล็กน้อยไม่รู้ว่านายท่านพาพวกเขามาที่นี่เพื่ออะไร เย่จิงหานโบกมือใหญ่ทันทีค่ายกลโปร่งแสงค่ายกลหนึ่งก็ปรากฏขึ้นทางเข้าค่ายกลเป็นเหมือนดั่งกระแสวังวนในกระแสวังวนเป็นอะไรไม่มีผู้ใดมองเห็น พวกเจ้าไปก่อนข้าปิดท้ายเย่จิงหานกล่าว ในนี้ทะลุไปที่ไหน พระราชวัง พระราชวัง กู้ชูหนวนแทบจะสำลักน้ำลายตัวเอง นี่เขาขุดหลุมเข้าไปถึงพระราชวังของแคว้นปิงแล้วเหรอ เซียวอยู่เซวีนก็คิดไม่ถึงเช่นกันว่าอีกด้านหนึ่งของค่ายกลจะทะลุไปสู่พระราชวังจริงๆพระราชวังเป็นที่ที่อันตรายที่สุดขณะเดียวกันก็ปลอดภัยที่สุด เย่จิงหานเป็นคนที่ไตร่ตรองได้อย่างรอบคอบมาก เพียงแต่ค่ายกลนี้ กู้ชูหนวนและเซียวอยู่เซวีนชำเลืองมองไปที่ค่ายกลพร้อมกัน ค่ายกลนี้แปลกประหลาดเป็นที่สุดจากความสามารถของเย่จิงหานจะจัดตั้งได้หรือ ทั้งสองคนล้วนได้ยินถึงความผิดปกติเล็กน้อยในน้ำเสียงของเย่จิงหาน พรรคใหญ่แต่ละพรรคยังไม่ได้เข้ามาโจมตีถ้าจะไปพวกเราก็ไปพร้อมกันจำเป็นจะต้องปิดท้ายอยู่ด้านหลังทำไมหรือว่าค่ายกลนี้มีปัญหา ค่ายกลไม่มีปัญหา ดวงตาของเย่จิงหานเพ่งมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังโดยตลอดราวกับว่ากำลังหวาดกลัวอะไรอยู่ ที่สามารถทำให้เขาหวาดกลัวได้เช่นนี้ศักยภาพจะต้องไม่ได้ไปกว่าระดับหกอย่างแน่นอน เพราะกลัวเวินเซาหยีเช่นนั้นหรือ ดูท่าทางที่ระแวดระวังของเขา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ